ไอ้เพื่อนอีกคนก็แทรกพูดแทรกขึ้นมาว่า
อ่า
เฮ้ยนั่นไม่ใช่เรียกว่าบ้าน
อ่า
เนี่ยโปรเจกต์แข่งรถสร้างบ้านโพสเลยนะ
อ่า
ประกาศให้โลกรู้เลยถ้าทำไม่ได้หมาแน่นอน
อ่า อ่า
บล็อกไฟฟ้าไร้สายที่แชมป์เลือกใช้ แรงจริง ทนจริง แรงดีไม่มีตกต้อง iMax บล็อกไร้สายตัวนี้เป็นรุ่นมอเตอร์ไร้แปรงถ่านแรงบิด 400 นิวตันกำลังไฟ 20 โวลต์ 4 แอมป์
สวัสดีครับกลับมาพบกับผมครับนากาโนตกับช่อง IMAXPOWERTOol หลายๆคนในคอมเมนต์ที่ดูคลิปอื่นๆ แล้วคอมเมนต์เข้ามาว่ามาตู่คลองแพแล้วเมื่อไหร่จะมาหาอาจารย์ม่อนคลองแพวันนี้ครับเลิกงามยามดีครับ EP นี้ครับ IMAXPOWERTOol พามาให้เจอพามาให้พบกับเขาเรียกว่าจอมมารม่อนคลองแพครับ EP นี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหนี่แหละฮะตัวจริงจริง
<laughs>
หลายๆคนดูคลิปอื่นๆของ ช่อง IMAXPOWERTOol บอกว่าเมื่อไหร่จะมาหาอาจารย์ม่อนคลองแพ
โอ้ยินดีมากยินดีมาก
วันนี้นะตัวจริงเสียงจริงแล้ววันนี้แต่งตัวหล่อให้เราด้วย
ครับผม ครับผม <laughs> โทรมาบอกก่อนให้แต่งตัว
เตรียมมาแล้วนะเป็นยังไงอาจารย์ม่อนหลายๆคนเขาบอกว่าต้องมาอาจารย์ม่อนเนี่ยแสดงว่าต้องพิเศษ
ครับผม ครับ
แล้วระดับผมเนี่ยเรียกช่างว่าอาจารย์เนี่ยแสดงว่ามันไม่ธรรมดา
<laughs> ก็เป็นอาจารย์สอนทำรถแข่งมาออนไลน์นะที่มีลูกศิษย์ประมาณเกือบ 6,000 คน
ตอนนี้กำลังโด่งดังมากนะคุณกำลังโด่งดังมากเมื่อก่อนเนี่ยคุณเอารถมาแข่งในรุ่นของ
มากนะ
automatic ที่เป็น open ใช่ไหม
ครับผม ซุปเปอร์ละลายซับ
ซูเปอร์ละลายซับที่แบบไม่คิดไม่ฝันว่าจะมีรถแบบนี้ออกมา
มีโอ
<laughs> ทำไมตอนนั้นคิดอะไรอยู่ถึงทำรถ
จริงๆนายทุนภูมิพังงาเนี่ยมาให้ทำรถให้สายพานเขาชอบสายพาน
ครับ เสียภูมิพังงา
เจภูมิพังงา ก็ให้ทำทีนี้ก็เอ๊ะถ้าทำก็ทำให้มันพิเศษหน่อยก็อยากจะให้มันแรงไปเลย
ครับ ตอนนั้นคิดไหมว่าเฮ้ยมันจะสู้คันอื่นสู้รถรุ่นอื่นนะ
โหยากมากเพราะว่าแต่ละคนเสือสิ่งกับติงแรดทั้งนั้นเลยนะเอเจียวใช่ไหม
ครับ
มันมีแต่รถรุ่นใหญ่พวกพีเซ็กพวกอะไรเงี้ยเราต้องไปแบกเรามีโอ115 DC
เพราะฉะนั้นน่ะคือนายทุนก็ต้องคาดหวังกับช่างม่อนน่ะ
ใช่
แต่ก่อนที่จะมาเป็นม่อนคลองแพในทุกวันนี้แรกเริ่มทำอาชีพอะไรมาก่อน
โอ้ต้องบอกก่อนจริงๆบ้านผมจนมากขอโทษนะจนไม่มีข้าวจะแดกอ่ะ
ไม่ใช่ดูจาก บ้านหลังนี้บ้านหลังใหม่นี่ไม่น่าจะใช่คำว่า
ใช่ ส่วนมากคนไม่เชื่อกันผมจนแบบข้าวไม่มีจะแดกอ่ะถ้าได้เห็นบ้านเก่าผมจะโอ้โหร้องเลย
จริงๆถ้าสุภาพหน่อยก็คือไม่มีอันจะกิน
ใช่ไม่มีจะกินอ่ะ
จริงปะเนี่ย
จริงครับผมแล้วก็
แล้วเป็นคนสุพรรณไหม
เป็นคนอ่างทองบ้านเดียวกับไอ้ตู่เนี่ย
ช่างตู่เขาอยู่อ่างทอง
หมู่บ้านเดียวกัน ใช่ใช่
แล้วตู่คลองแพแล้วม่อนคลองแพนี่เหมือนกันไหม
เหมือนกันครับก็เหมือนญาติกันแล้วอยู่ใกล้ๆกันไอ้ตู่ไปอะไรมีเมียที่สุพรรณ
อ๋อ
ก็เลยไม่ค่อยได้เจอกัน
ไอ้คำว่าคลองแพเนี่ยไม่ใช่สุพรรณเหรอ
ไม่ใช่อ่างทองครับนี่อยู่ตรงนี้
อ๋อ ผมก็เข้าใจว่าคลองแพนี่คือสุพรรณบุรีไม่ใช่นะเป็นอำเภอหนึ่งของอ่างทอง
ไม่ใช่ไม่ใช่ ใช่ครับผมใช่ครับผม
ตู่คลองแพก็มาจากอ่างทอง ม่อนคลองแพก็มาจากอ่างทองซึ่งบ้านก็อยู่ใกล้กัน
ใช่ครับผม ใกล้กันเป็นญาติกันนี่แหละ
บล็อกไฟฟ้าไร้สายที่แชมป์เลือกใช้ แรงจริง ทนจริง แรงดีไม่มีตกต้อง iMax บล็อกไร้สายตัวนี้เป็นรุ่นมอเตอร์ไร้แปรงถ่านแรงบิด 400 นิวตันกำลังไฟ 20 โวลต์ 4 แอมป์
ตอนแรกๆเนี่ยถึงขนาดไม่มีอันจะกินจริงเหรอ
ไม่มีเลยจะกินแต่ว่าเรามีวิชาทำรถเดิมๆทีนี้มันมีสนามแข่งรถที่อ่างทองที่แสวงหา
มีด้วยเหรออ่างทองมีสนามแข่งรถด้วยเหรอ
มา เมื่อก่อนเมื่อก่อนเป็นแรกๆเลยที่ว่ามาจัดแข่งนอกสถานที่
ครับครับ
เมียให้แข่ง
เมีย
<laughs> เมียบังคับให้แข่ง
ไม่ใช่คือตัวเองเนี่ยไม่มีอันจะกิน
ได้
ถือเอาง่ายๆว่าลำพังจะหาเช้ากินค่ำก็จะไม่พออยู่แล้วแต่เมีย
ไม่พอแล้ว ให้ทำรถแข่ง
ทำไมอ่ะ
คือผมก็เปิดอู่อะแหละพอแล้วนั่นก็ไปฝึกวิชาแบบทำรถทำอะไรเงี้ยทำรถเดิมก็เปิดอู่พอเปิดอู่
อาจารย์ถ้าเป็นเมียคนอื่นนะถ้าเป็นเมียผมแล้วไม่เราสองคนจะไม่มีอดอยากปากแห้งแล้วอ่ะเมียผมก็ไม่ให้ทำนะรถแข่งอ่ะ
คือไม่รู้มันคิดยังไงบอกเอารถไปแข่งดิบอกเฮ้ยตังค์มี5,000เองนะ
อ่ะ
บอกก็ไป3,000ไปทำ3,000พอที่ไหนอ่ะ
อ่ะ
ก็อาศัยไปเอาอะไรตรงนู้นบ้างอะไรตรงนี้มาผสมผสมไปรวมกันแล้วก็ไปแข่ง
จำได้มาทำรถอะไรแข่ง
ฟีโน่6จาก5ตอนนั้นอ่ะเป
แต่ก็ยังเป็นสภาพ็
นสภาพแดก
จับร่างแล้วเนี่ยเหรอ
แต่เป็นฟีโน่เป็นรูปร่างแปลกๆมากแล้วเปลือกก็ไปลักของไอ้ตู่มาแหละสามไอ้ตู่
อ่า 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 <laughs> แสดงว่าคุณสองคนก็สนิทกันมาก
ก็แบบเพื่อนเรียนรุ่นเดียวไอ้เรียนตั้งโรงเรียนเดียวกัน
เรียนโรงเรียนเดียวกัน
โรงเรียนเดียวกันแล้วก็เป็นญาติกันนั่นแหละอยู่ใกล้ๆกันเลยครับผม
เหรอ โอ้นี่ผมถ้าผมไม่มาเนี่ยผมก็ไม่รู้นะแล้วเพื่อนๆหลายๆคนก็ไม่น่าจะรู้ด้วย
ใช่ใช่ใช่
เมียบังคับให้ไปแข่ง
ไอ้แข่ง
ด้วยงบ 3,000
งบ3,000แล้วก็มีน้องอีกไม่กี่คนที่แบบช่วยกันไอ้เนี่ยอะไรนะจ่ายค่าสมัคร
จริงไหมเนี่ย
อย่างยางนอกก็เป็นยางเวฟเดิมๆ
อ่า
ถีบกันไป20 กิโลเอาแต่รถมอเตอร์ไซค์ถีบกันไป
อ่า
ถีบกันไปถึงสนามก็ไปสมัครเลยบอกแข่งรถ40กว่าคันก็แพ้
แล้ว แพ้รอบไหนจำได้ไหม
เข้า8คันสุดท้าย
เพราะตอนนั้นยังเป็นในรุ่นของ battle อยู่
ใช่เรายังทำรถไอ้นี่ไม่ยังไม่ค่อยเก่งพวกรถแต่ง
ครับ ครับ
ก็แบบว่าลองทำดูเริ่ม
เข้ารอบ8คันสุดท้าย
ใช่
กลับมาเมียด่ามา <laughs> ไม่ด่า
ไม่ด่านะ มันเหมือนมันรู้ว่ามันจะได้งานอะไรตอนนั้นงานมันไม่มีมันแบบงานเดิมๆเนี่ย
เออ
เศรษฐกิจมันไม่ดีก็เลยเริ่มมีงานเข้ามามีงานเข้ามา
จริงปะเนี่ย
ใช่
เหมือนภรรยาเนี่ยเป็นแบบเขาเรียกว่าอย่างรู้หรือเปล่า
อ๋อมัน
ถ้าเกิดคุณไปแข่งคุณจะได้
มีงานเพิ่มขึ้น
จริงปะเนี่ย
อะไรเงี้ยพอเข้าสนามแล้วเหมือนเด็กมันเห็นถึงเราแพ้เลยเด็กแถวนี้มันเห็นก็เอางานไม่ทำ
อ๋อเพราะช่างเนี่ยถ้าเกิดแถวเนี้ยคือแรงแล้วแต่ว่าไปแพ้
ก็ทำมาเรื่อย แพ้ทั้งระดับ
พวกเสือสิงห์กระทิงแรด
ระดับประเทศเลยก็ไปยืนเกาะรั้วเขาดูทีมใหญ่ๆโอ้โห
อ่า ครับ กลับมาทีนี้มีงานเลย
มีงานพอมีงานก็แต่ก็ไม่รวยมีงานก็มีมาเรื่อยๆเรื่อยๆแหละ
ก็เอาง่ายๆว่าก็พออยู่พอกินได้นะ
มาอยู่พอกินก็มาพลิกตอนนี้แหละทำที่ทำซูเปอร์ที่แข่งที่เอโจ
ครับ
จริงๆแล้วก็ทำมาเยอะแล้วก็ได้แชมป์มาเยอะแล้วแต่มันก็ไม่เคยได้มันก็ยังไม่รวยสักที
อ่า
ทีนี้มันมาพลิกตอนที่ทำให้รถภูมิพังงาซูเปอร์โอเพนที่วิ่ง
ครับ
6.1 ของ2วิ
ครับครับครับ
ทีนี้มันเป็นสถิติของมีโอประเทศไทยใช่ไหม
ในระยะทาง201 เมตร
ในระยะทาง201 เมตร
อ่า
พอได้แชมป์มาปุ๊บก็อย่างทีนี้เราก็จะทำยังไงดีวะเราก็ได้แชมป์มาเยอะแล้วแต่ไม่รวยสักทีเรียกว่าจนก็จนอย่างนั้น
อ่า อ่า
ก็ลองดูในโซเชียลว่าก็ทำยังไงอ๋อก็เข้าโซเชียล
อยากจะบอกว่าใน gen อาจารย์เนี่ย
นะครับผม
แล้วก็ใน gen ผมเนี่ยเติบโตกันมาเนี่ยมันยุค 90 ยุค 80 มันเอาง่ายๆว่าถ้าตอนเด็กๆมีแฟนอ่ะก็ต้องรอตู้โทรศัพท์ว่างแล้วก็หยอด
ใช่ใช่ ใช่ใช่
เหรียญโทรหาแฟน
ใช่ ใช่
ถูกไหม
ใช่
ไม่ก็แพ็คลิงก์
ยิง ยิงไปมันอย่างเงี้ย
คือแบบว่ามันจะพบเจอผู้หญิงอ่ะหรือพบเจอเพศตรงข้ามที่แบบเราชื่นชอบเนี่ยยากมาก
ใช่
ถูกไหมมันไม่เหมือนสมัยนี้คุยผ่านช่องทางออนไลน์ก็แบบ
ใช่ ใช่
คือมันกลายเป็นว่าเจอกันง่ายแต่ผูกพันกันยาก
ง่าย ใช่
นี่มันคมไหมโคตรคม <laughs> จริงๆมาในยุคของโลกออนไลน์
ก็เข้าไปโซเชียลก็ทำไปแบบไปเรียนไปตัดต่อวิดีโอเอาวิดีโอที่ได้แชมป์มาตัดต่อลงไปเฮ้ยคนไลค์เยอะดีว่ะแต่ก็ยังไม่ได้เงินนะ
เฮ้ย ไม่ใช่อาจารย์ไปเรียนตัดต่อเลยเหรอ
เรียนตัดต่อเลยครับเขาคอร์สเลี้ยงเขาเลย
ไม่ใช่มันถ้าถามจริงๆมันก็ไม่ยากไม่ง่ายนะ
ไม่ยากไม่ง่าย
แล้วก็เราก็พื้นฐานเป็นช่าง
ใช่
แล้วคิดยังไงไปเรียนตัดต่อ
มันต้องเอาแล้วตอนนั้นนะเพราะมันไม่ไอ้นี่แล้วว่าผมยังมีบ้านอยู่เลยตอนนั้นน่ะ
อ่าอ่าอ่า
เรื่องมันพลิกอย่างนี้มันพลิกอย่างนี้ตอนนั้นอ่ะคือผมมันยังไม่มีบ้านอยู่แล้วก็วันนั้นไปทำรถกันรถวิบากจะไปขี่รถกันพวกเยอะแยะไง
อ่า ครับครับ
ทีนี้อะไรผมอยู่ในบ้านเก่าหลังเก่า
ครับ
ไอ้เพื่อนมันก็บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวไปเอาอะไรที่บ้านไปเอาอะไรที่บ้านมอนหน่อยไอ้เพื่อนอีกคนก็แทรกพูดแทรกขึ้นมาว่า
อ่า
เฮ้ยนั่นไม่ใช่เรียกว่าบ้าน
อ่า
โอ้โหเหี้ยแม่งเจ็บ
จี๊ดเลย
จี๊ด
ถึงเพื่อนจะพูดเล่นๆแต่ว่า
ใช่แต่เพื่อนไม่ได้กดเพื่อน
อ่าอ่า
พูดเล่นอย่างนี้มาตั้งนานแล้วแต่วันนั้นมันเจ็บยังไงไม่รู้เจ็บที่ผายแล้วรู้สึก
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า มันเลยทำให้เราแบบตั้งเพดานตัวเองไหมว่าเอ้ยสักวันหนึ่ง
เอาไงดีวะ ใช่ตั้งเป้าหมายเลยตั้งเป้าหมายว่า3 ปีจะต้องมีบ้านให้ได้สักหลังหนึ่ง เพราะที่ก็ไม่มีที่ก็แม่จำนองบ้านก็ไม่มีอยู่เพราะลูกเมียก็พ่อแม่ก็ลำบากอ่ะ
อ่า เพราะคำพูดเพื่อนวันนั้นนะ
เพราะนั้นแหละครับก็3 ปีทำอู่ไม่ออกจากร้านเลยผมทำงาน3 ปีแบบทำเครื่องทำอะไรไม่ออกจากร้านแล้วก็มาสุดท้ายมาแข่งรถแล้วก็มา เข้าโซเชียล
ผมถามจริงคุณคบกับแฟนคุณภรรยาคุณณปัจจุบันนะกี่ปีละ
โอ้โห20 ปีแล้วครับ
20 ปีแล้วเขาก็ไม่หนีคุณไปไหน
ครับผม ไม่หนีครับลำบากกับด้วยกัน
ตอนนี้มีครอบครัวมีลูกไหม
<laughs> มีครับมี2 คน
มี2 คน
ครับผม
ลูกอายุเท่าไหร่แล้วฮะ
ลูกอายุ18 คนหนึ่งแล้วก็13 คนครับ
เป็นผู้ชาย
ผู้ชายคนผู้หญิงคน
ผู้หญิงนี่เป็นคน
18ครับผม
18มีแฟนยังลูก
ยังครับ
แล้วสนใจแบบอยากให้ลูกแบบมีอนาคต
ใช่เราก็อยากให้ พัฒนา
แบบว่าคบผู้ชายคนที่แบบ <laughs>
ฮะ เอาไม่
ดูแบบว่ามีหลักมีการมีแบบว่าคำพูดดีอะไรเงี้ยสนใจบ้างไหม
อ๋อไม่ยังไม่สนใจไม่สนใจ
จะได้ไม่ต้องเรียกอาจารย์แล้วจะได้เรียกพ่อม่อนอะไรเงี้ยได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ตัดออกเลยเหรอ
ตัดออกตัดออก
อ้าวพอเพื่อนบอกว่านั่นไม่ใช่บ้าน
ก็โฟกัสเลย3 ปีทำงานกูต้องมีบ้านให้ได้ก็โพสเฟซโพสอะไรไปเลยบอกว่าเนี่ยโปรเจกต์แข่งรถสร้างบ้านผมโพสเลยนะ
อ่ะ ครับ อ่า
ประกาศให้โลกรู้เลยถ้าทำไม่ได้หมาแน่นอน
อ่า อ่า
ก็มายุคพอมาถึงข้างหลังๆก็เริ่มไลฟ์สดและไลฟ์ก็ให้ความรู้คนจริงๆมันด้วยความบังเอิญด้วยเราก็ให้ความรู้แบบเหมือนเราอยากให้ความรู้ไป
อ่า คือตอนแรกเนี่ยพอเริ่มเข้าสู่โลกโซเชียล
ครับผม
ก็ไปเรียนตัดต่อ
ตัดต่อก่อน
ตัดคลิปตัวเองลงเฮ้ยแม่งมีคนมากดไลค์คนดูเยอะ
ครับผม กะว่าคนเยอะเยอะแล้วจะมาซื้อของ
อ่า
ไม่มีเลย
อ้าวแล้วทำยังไง
ก็ผมก็ไลฟ์สดแต่ว่าผมไม่ได้ไลฟ์กะขายของมันไลฟ์ด้วยแบบเราอยากให้ความรู้ตอนนั้นเริ่มมีคนมาให้สอนทำรถอะไรบ้างนิดหน่อยแล้วก็ให้ความรู้ฟรีๆไปแหละ
ครับ อ่า
ก็ไลฟ์ไปไลฟ์ไปสักพักมันอยู่ดีๆมันดัง
ผมเข้าใจนะว่าไลฟ์ไปเนี่ยไลฟ์แบบปกติเนี่ยมันไม่ดังหรอกแต่ไลฟ์ในรูปแบบอาจารย์ม่อนเนี่ยมันถึงดัง
ใช่ ผมหัวกองมาตั้งก็ตี
นะ
ผมพูดมันไง
<laughs> ที่ผมชอบมากเลยเนี่ย <laughs> แล้วก็มีกองโป๊ะโป๊ะโป๊ะ
โอ้ตีตีตี 14 38หนักไปไหมครับไม่หนักครับประมาณนี้ใช้ประมาณนี้ครับผมนะครับไล่เอาครับ14 38 14 39 14 37 14 41ประมาณนี้ครับเสื้อ ตีแล้วก็
แล้วศัพท์ของอาจารย์ม่อนเขาจะอะไร
ไอเสือ
ไอเสือ
เลยไอเสือ
นี่นะเองจำไว้ดีๆนะหลังวาวมันต้องเท่านี้นะ
ได้
แล้วคำพูดเขาจะมีเสน่ห์มาก
ใช่
ขอสักช่อนหนึ่งได้ไหมสมมติว่าเอ้ยพี่ม่อนครับทำไมรถผมใส่สเตอร์เล็กแล้วมันเหมือนมันไม่ข้ามรอบเลยครับเวฟ110 ไออย่างเงี้ยครับอ่ะ
ก็ใส่สเตอร์ใหญ่ดีไอเสือ
<laughs> พอใส่สเตอร์ใหญ่แล้วรถมันก็ตันนะครับมันไม่ถึงระยะทาง
อ๋อเขาหาช่างเลยครับ
<laughs> นี่มันเป็นเสน่ห์
ครับ
นะคำว่าไอ้เสือเนี่ยติดหูผมมากเลย
ทีนี้มันก็ดัง คนดูหมื่นกว่าคน 13,000 14,000เงี้ย
เฮ้ย อ่า
7,000 8,000ตอนแรกก็คนดู20-30 คนมันอยู่ดีมันพรวดขึ้นมา
ฮะ
13,000 14,000ทีก็เริ่มดังเริ่มดังทีนี้ก็เริ่มคนก็เริ่มมาขอให้สอน
อ่า
ให้สอนแล้วก็จะสอนไงวะ
สอนผ่านกล้องเนี่ยนะ
ทำรถทำได้แต่สอนได้เป็น ครับผมสอน
แล้วกูก็ไม่รู้เลยว่า feedback มึงจะเป็นยังไง
ออนไลน์
กูพูดไปมึงหลับหรือเปล่าก็ไม่รู้
ได้แต่เอาวะเอาวะลองดูแล้วบอกค่าเทอม10,000สตาร์ทหมื่นก่อน
อ่า
ไอ้ค่าเรียน10,000เรียนออนไลน์
จริงไหมเนี่ย
ครับผมก็ครั้งแรกเลยกลุ่มแรกคนเรียนประมาณ20 คน
ฮู้
<laughs> ทีนี้ละกลุ่ม2กลุ่ม3มายาวเลยไอ้คอร์สเรียนใหญ่นะตอนนี้น่าจะมีประมาณ400คนประมาณ380คนมั้ง แต่คอร์สเล็กๆอีกประมาณ5-6 พันคน
จริงปะเนี่ย
ครับผม
นี่ผมไม่เคยรู้เลยนะแล้วเชื่อว่าทุกคนก็ไม่เคยรู้เหมือนกัน
ใช่
ว่าทุกวันนี้อาจารย์ม่อนสอน
สอนออนไลน์สอนเรียนออนไลน์ก็มีลูกศิษย์หลายๆคนที่ได้แชมป์ได้อะไรอยู่ใน
ออนไลน์
NGO
เนาะ
ครับผม
จริงปะเนี่ย
ใช่อย่างช่างเอกเจริญยนต์เงี้ยลูกศิษย์ผมเลย
อ่า เอ่อ
ทีนี้มันก็เงินมันก็เข้ามา
อ๋ออ๋อ
มาเลยทีนี้ปลูกบ้านเลยหลังหนึ่ง
ก็คือที่ผม
ไม่ใช่
ไม่ใช่
หลังในบ้าน
หลังในบ้านคือ
ในคลองแพ
อ๋อ
ปลูกหลังในคลองแพซื้อบ้านให้ลงกลึงที่ให้หวยอยู่ตรงนี้ลงกลึง
จริงปะเนี่ย
ตึกหนึ่ง
จากที่แบบว่า
ไม่มีเลย
เพื่อนบอกว่านั่นเรียกว่าบ้านเหรอ
ใช่โอ้โหเจ็บ <laughs> แต่ว่าเราไม่ได้ว่าเพื่อนนะแต่คือเรารู้แล้วว่าถ้าเราเป็นอะไรไปพ่อแม่ขอทานแน่ลูกขอทานแน่
อืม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 
ก็ต้องเต็มที่เลย
อืม
ก็เมื่อก่อนไอ้ตู่ยังเอาเสื้อมาบริจาคให้ผมเลยเสื้อใส่เสื้ออะไรเงี้ย
ก็ โหแสดงว่าต้นทุนชีวิต
โอ้แย่มาก
หนักมาก
ได้วิได้นี่แหละแข่งรถเงี้ยเราก็ใส่แบบอ๋อนี่เราได้แชมป์ตรงนี้นะได้แชมป์ตรงนี้แล้วก็มาพูดให้ฟังว่าอย่างงี้มันก็ได้งานได้
ครับ แล้วอาจารย์ม่อนคิดว่าเข้าใจนะช่างหลายๆคนที่เขาเก่งๆเนี่ยเขาอาจจะ
ใช่
มาเปิดโรงเรียนสอนแบบอาจารย์ม่อนไม่ได้เพราะว่าคือบางคนทำรถเป็นแต่สอนไม่เป็น
สอนได้ แต่สอนไม่ได้อ๋อ
อ่า
มันมีวิธีพูด
แล้วอาจารย์ม่อนคิดว่าตัวเองแตกต่างกับคนอื่นยังไง
ไม่รู้นะผมอธิบายเรื่องรถเข้าใจง่ายมากกว่า
อืมอืมอืม
คือเราก็อธิบายตามตรงเลยเราไม่ได้ไปสอนทฤษฎีอะไรมากคือเราทำยังไงเราก็สอนอย่างนั้นคือทำบ้านๆกันแบบนี้ไม่มีตัวลุงไม่ตัวเลขก็สอนไป
ผมอึ้งตรงที่ว่าค่าเทอม10,000
10,000
แล้วมีคนมาสมัครเรียน
ใช่ตอนนี้หมื่นตอนนี้ขึ้นมา 15,000 แล้ว <laughs> ก็มันมีคนทำรถแล้วมันได้แชมป์หลายคนติด1 ใน 4หลายๆคนแล้วก็ขึ้นหน่อย
จริงปะเนี่ยแสดงว่าอาจารย์ไม่เคยพูดไม่เคยบอก
ครับผม ไม่ค่อยบอกใครมีไม่กี่คนที่รู้ไอ้ตู่ก็รู้แต่หลายๆคนก็รู้แต่มันไม่ค่อยผมไม่บอกใคร
โอ้โห คืออันนี้คือคอร์สเรียนพิเศษเนี่ย15,000
ใช่
แล้วก็มียิบย่อยลงมาอีก
คอร์สเล็กๆก็1,300 999อะไรเงี้ยอีกประมาณ9ไอ้6,000กว่าคน
โอ้โหแล้วที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้
ครับผม
อันนี้คือสร้าง
อันนี้ปลูกให้ลูกชายแล้วนุ่นปลูกให้พ่อแล้วพ่อก็เราไม่เคยมีบ้านนะ
อันนี้ผมไม่ได้โฟกัสว่าปลูกให้ลูกชายหรือพ่อแล้วมีหลังไหนปลูกให้ลูกสาวไหม
ฮะโอ้หลัง
พ่อ พ่อ สุพรรณก็แค่ปากซอยนะผมพูดจริงๆพ่อหยอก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 แล้วพอเสร็จปุ๊บตัวเองสร้างตรงนี้ให้ลูกชายแล้วปัจจุบันก็คือทำรถอยู่ไหม
ก็ทำแต่ว่าไม่รับทำรถเพราะว่าเราเป็นอาจารย์สอนทำรถเราทำแต่ว่าเราว่า
ฮะ
test อะไรเราหรือว่าแบบนึกคึมๆก็เข้าห้องทำรถซุปเปอร์เราพัฒนาไป
อ่า
อะไรเงี้ยแต่ว่าเราไม่รับทำรถเพราะว่าก็เราเป็นอาจารย์สอนทำรถ
เหมือนมีสงครามแล้วคุณขายแค่อาวุธ
ใช่
ขายแค่กระสุน
ใช่เพราะว่าถ้าผมไปทำรถเนี่ยมันเวลาลูกศิษย์ผมได้แชมป์รถที่1 ใน 4เวลาลูกค้ามันรู้มันจะเอารถมาให้ผมทำผมก็เลยไม่รับเลยแล้วก็ผมบอกไปทำที่ลูกศิษย์กูเลย
อ่าครับครับ อ่าอ่าอ่า
ลูกศิษย์ศิษย์มารทุกคนแม่งแรงทุกคนเนี่ย
อ๋อ
ศิษย์มารผมจะใช้ว่าศิษย์มารเด็กศิษย์มารกัน
โอ้โหกว่าจะมาเป็นม่อนคลองแพผมก็คิดว่าน่าจะแบบมาแบบด้วยความแบบก้าวกระโดด
ก็ โอ้โห
มีพื้นฐานอยู่แล้ว
ใช่
แต่จริงๆแล้วแทบจะไม่มีอันจะกิน
ไม่มีจะกินเลยครับ
จนมาสร้างบ้านให้ลูกชายนี่อันนี้คือโอ้โหกลิ่นใหม่ยังอยู่เลย
เพิ่งเสร็จ
เพิ่งเสร็จแล้วด้านหลังนี่คืออะไร
ครับ ก็เป็นที่วางชั้นวางอะไรนะไว้ขายในไลฟ์สด
เป็นเชลฟ์วางสินค้าอย่างเงี้ยเหรอ
ครับครับผม
โห
แต่ไม่เปิดร้านนะ
ไม่เปิดร้านด้วยขายออนไลน์อย่างเดียว
ขายอะไร
และที่ผมดูนี่คืออะไร
แคมมาน
แคมมาน
แคมมานนี่ห้ามพูดใน TikTok นะ
ฮะจริงป่ะ
โอ้ถ้าพูดคำว่าแคมนี่โดนเลย
อ้าวพูดไม่ได้เหรอ
ไม่ได้นะ TikTok อ่ะ
ทำไมอ่ะ
มันไม่รู้มันบอกว่าคำเป็นคำหยาบ
อ๋อ แคมชาร์ป
แล้วพูดในเฟซได้
พูดในเฟซได้
ครับพี่
โอ้ถ้าเกิดจะไลฟ์สดผ่านแอปต่างๆก็ต้องศึกษาด้วยเนาะ
ใช่ต้องบอกว่าลูกเบี้ยวมาร
รูป <laughs>
ต้องเปลี่ยนคำ
อ๋ออันนี้ก็คือต้องแบบต้องคัดกรองด้วยไม่งั้นเขาก็จะเหมือนกับว่าจะบล็อก
ปัดบังเลยบล็อกเลยบางทีหายไปเลย
บัง อ๋อโอเคโอเค แล้วส่วนมากขายอะไรบ้างนอกจากลูกเบี้ยวมาร
ก็ตอนนี้ก็จะเป็น คอยไฟเป็นแคมเป็นหนังสือส่วนมากจะเป็นหนังสือส่วนมากกว่า
หนังสือ
คุ้มประมาณไม่ใช่หนังสือเป็นคู่มือ
คู่มือมาร มันคืออะไรอ่ะ
เดี๋ยว หยิบไปดูหยิบไปดู
โอ้โหถึงขนาดลุกไปหยิบด้วย โชว์ของเล่นสุดๆอ๋อ คุณก็เป็นคนแบบมุมานะขยันหมั่นเพียรเหลือเกินนะ
ใช่ ใช่
ทำหนังสือ
ใช่ครับ
อันนี้คือคู่มือมาร
คู่มือมาร
ม่อนคลองแพ ก็จะมีบอกหมดเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ครับอันคู่มารเล่มหนึ่งนี้จริงๆแล้วเขียนให้พวกศิษย์มารที่เรียนคอร์สใหญ่ เอาไว้แก้ปัญหารถเอาไว้ไล่รถนั่นแหละ
คัมภีร์มาร
อัน
ไล่น้ำมัน
นี้พวกไล่น้ำมัน
อ๋อโอ้ทั้งหัวฉีดทั้งขบูเลย
ใช่ครับ
อ๋อแล้วพวกนี้ก็คือทำขายด้วย
ก็เขาขอซื้อก็เลยขายทำขาย
มีคนขอซื้อด้วย
ครับผม
หูเล่มหนึ่งแพงไหม
เล่มนี้ตอนที่ออกมาใหม่4 ปีที่แล้วผมขายเล่มละ1,300แต่บางทีทำโปรก็เหลือ999
สำนักพิมพ์ไหน คัมภีร์มาร
999
ผลิตจำหน่ายมาแล้ว ยอดผลิตครั้งที่14อย่างนี้หรือเปล่า
ไม่ก็ปริ้นเองอะไรเองเนี่ยทำเองแต่ว่าหนังสือตัวหนังสือมันเยอะก็มีคนที่แบบ เป็นเขาเรียกอะไรนะพวกเศรษฐีขอดูหนังสือ เขาบอกมันขายได้ไงวะไม่มีอะไรเลย
ผมก็ยังงงอยู่ว่าขายได้ยังไง
มันมีแต่ตัวหนังสือ
โอเคก็คือแบบว่าตอนนี้ก็เป็นอาจารย์
ครับผม
ขายของออนไลน์ด้วยขายอะไรแล้วอะไรแต่ละอย่างที่ขายออกไปเนี่ยผมบอกได้เลยว่าใช้ได้ทุกอย่าง
ใช่ครับ
ไม่ได้แบบว่าเอ้ยไปรับมาแล้วมาขาย
ครับผม
ผลิตเอง
ครับผม
หาเองหาข้อมูลเองเพื่อให้ลูกศิษย์เอาไปใช้
ครับผมครับ ใช่
ผมถามจริงอ่ะคุณดั้นด้นชีวิตคุณอ่ะ20 กว่าปีในวงการที่แบบว่า
ครับผม
จากไม่มีอันจะกิน มาถึงแบบมีเขาเรียกว่ามีบ้านมีบ้านให้พ่อมีบ้านให้ลูกมีบ้านให้ตัวเองลบเขาเรียกว่าอย่าเรียกว่าลบคำสบประมาทใช้คำที่เพื่อนพูดมาเป็นแรงผลักดันให้ตัวเอง
ใช่มีคนบอกผมตอนที่ทำรถแข่งใหม่ๆว่ามึงอย่าแข่งเลยมึงไม่มีเงินมึงแข่งสู้เขาไม่ได้หรอก
ผมถามอาจารย์จริงๆกว่าอาจารย์จะ
ยังไงก็แพ้
มายืนอยู่จุดนี้ได้อาจารย์เคยท้อไหมครับ
จริงๆเคยฮะแต่ถ้าพูดไปแล้วมัน แปลกๆนะ
พูดได้พูดได้
พูดได้ไหม
พูดได้พูดได้
นะผมนับถือหลวงพ่อโยงหลวงพ่อพักวัดโบสถ์อยู่ที่นี่
ครับ
เวลาผมท้อ นั่งคิดถึงว่าไปไม่ไหวแล้วจะไม่อยากทำแล้วอะไรเงี้ย ผมมักจะได้ยินเสียงกระซิบว่าถ้ามึงสู้กูจะอยู่กับมึง นี่ไม่ค่อยได้เล่าให้ฟังไม่ค่อยเล่าให้ฟังเลยนะ
จริงไหมเนี่ย ครับ ครับ
ก็เมื่อนี้เพิ่งแก้บน
วันนี้ขนลุกเลย
ในนี่ไปแก้บนทำเพลงให้หลวงพ่อไป
แก้บนทำเพลง
ใช่ผมก็ไม่รู้ว่าผมสมองผมมันคิดไปเองหรือเปล่าแต่มันเป็นมักจะเป็นอย่างนี้
คุณอยู่ที่ไหน แก้บนทำเพลง
ทำเพลงให้หลวงพ่อชื่อเพลงอาคมหลวงพ่อพักวัดโบสถ์
จริงไหม
จริง
คุณจะเก่งหลายอย่างเกินไปไม่ได้นะ มีสักท่อนไหมขอฟังสักท่อนได้ไหม
โอ้ผมร้องไม่เป็นผมร้องไม่เป็นจ้างเขาทำ
เอ้าแล้ว จ้างเขาทำแล้วใครร้องอ่ะ
ก็เป็นคนที่ทำเพลงอสุรกายแต่งเพลงอสุรกาย
แล้วตอนนี้ซิงเกิลนี้ฟังได้ไหน
ฟังใน YouTube นี่แหละ
จริงป่ะ ชื่อเพลงว่าอะไรนะ
อาคม
อาคม
หลวงพ่อพัก
อาคมหลวงพ่อพัก
นามว่าหลวงพ่อภาคแห่งวัดโบสถ์ วัตถุมงคลเรื่องลือเบี้ยแก้ตะกรุดตะโพนแคล้วคลาดปลอดภัยเมตตามหานิยม
ครับเพื่อนๆสงสัยเหมือนผมก็เข้าไป search ดูได้
ลงไปฟังดูผมไปเล่น MV ด้วยชีวิตจริงเลย
<laughs> ไอ้ทีมงานเดี๋ยว
ชีวิตมันเปลี่ยนนะแปลกนะ
ไม่ใช่ผมถามนิดนึงถ้าเกิดมันจะได้หรือเปล่าวะถ้าเกิดผมไปตัดคลิป
ได้หมดได้หมดครับ
ของอาจารย์ม่อนมาลงแล้วผมจะโดนลิขสิทธิ์หรือเปล่า
โดนไม่โดนไม่โดนเพราะลิขสิทธิ์ผม 100%
ไม่ใช่ ช่องผมมันจะโดนแบนหรือเปล่าก็เดี๋ยวลองศึกษาดูนะแต่ถ้าได้เดี๋ยวก็
ไม่โดนไม่โดน ได้ แต่มีเพลงเพิ่งออกไปเป็นเพลงเกี่ยวกับรถเพลงชื่อ
ใหญ่โตแล้วทีนี้
<laughs> เพลงบ่สมเจ้าบ่สมเจ้าเป็นภาษาลาว
ไม่เดี๋ยวผมถามก่อนว่าเพลงแก้บนเนี่ยแต่ออกเพลงใหม่อีกแล้ว
แต่ ออกเพลงก็เราอยู่ในวงการรถไง แล้วก็เรื่องราวในวงการรถมาทำ ชื่อเพลงว่าบ่สมเจ้า หัวใจเด็กแว้น
มือของอ้ายมันเปื้อนบ่กล้าบายแก้มเจ้าดอกเบิดมือจับแต่ไขควง
เราไปฟังดู
ไม่ใช่แล้วทำ MV ไว้ยัง
ยังครับเพราะว่างบ MV มันสูงนะ
เหรอ
ก็เลยลองปล่อยเพลงไปก่อน
แล้ว เอางี้ดีกว่าตรงรุ่นเลยอะไรนะบทศพเจ้า อะไรเด็กแว้นนะ
หัวใจเด็กแว้น
หัวใจเด็กแว้นมีพระเอกมียัง
ยัง
ก็
อะไร
พอมีเวลาให้ได้นะ แล้วก็รู้อยู่ใน
ยกล้อได้ปะ
อะโถ โอ้โห ขอให้บอก
เฮ้
<laughs> นี่แหละฮะเห็นอาจารย์ม่อนเนี่ยมาออกรายการแล้วยิ้มแย้มแบบนี้ได้แต่จริงๆแล้วโอ้โหกว่าจะ
โอ้เหนื่อย
ผ่านมาถึงทุกวันนี้ได้
ใช่
เอางี้ดีกว่าไหนๆตอนนี้อาจารย์ก็เป็นอาจารย์มีอะไรจะฝากถึงน้องๆที่กำลังคิดท้อแท้ในเส้นทางที่ตัวเองกำลังเดินอยู่ไหม
จริงๆนะมันอยู่ที่ใจเราอะถ้าเราอยากจะประสบความสำเร็จนะเราต้องสร้างกำลังใจให้เราเองไม่มีใครมาเป็นกำลังใจให้เราดีที่สุดหรอกนอกจากกำลังใจของเราเอง
ครับ
ถ้าเราสร้างไม่ได้เราก็คิดว่ามีคนมาให้กำลังใจเราอยู่ข้างๆอะไรเงี้ยอย่างผมก็หลวงพ่อพักวัดโบสถ์
ครับ
ถ้ามึงสู้กูจะอยู่กับมึงเวลาทำอะไรยากๆก็กูมี back ยุ้งหลัง back กูก็อาคมแรงอะไรเงี้ยนะแล้วก็นึกอย่างเงี้ยแหละ ก็สู้เต็มที่อย่างเงี้ยได้อยู่
ก็คือยังไงก็แล้วแต่ก็ขอให้อย่าหมดกำลังใจในตัวเอง
ใช่ ใช่ครับจริงๆวงการรถเนี่ยจริงๆทุกคนมันทำได้ทุกคนนะถ้าผมทำได้มันทำได้หมดอ่ะเพราะผมจนขนาดนี้แล้วยังมาได้ขนาดเนี้ย
ครับ
ผมว่าให้เชื่อมั่นในฝีมือของตัวเองดีกว่า
มันขึ้นอยู่ว่าคุณจะกล้าผ่านอุปสรรคเหล่านั้นไปได้หรือเปล่ามากกว่าใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ครับ
โอ้โหวันนี้ก็สาระเน้นๆแล้วก็ ปนความสนุกสนานด้วยอย่าลืมไปติดตามเพลง
เพลง
<laughs> สำหรับ EP นี้นะมาให้แล้วนะครับ IMAXPOWERTOol มาถึงเขาเรียกว่าสุพรรณบุรีนะ
อ่างทองอ่างทอง
อ่างทองอันนี้ตรงนี้อ่างทองเหรอ
อ่างทองครับเลยไปหน่อยสุพรรณ
เอาเหรอ อันนี้ผมขับมาผมนึกว่า
มันเขตติดกันมันเขตติดกัน
เอาเหรอโอเคถ้าชอบ EP นี้ <laughs> ถ้าชอบเพลงยังบอลก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วย
ใช่ ถ้าคนไลค์เพลงบทสมเจ้าหัวใจเด็กแว้นเยอะๆเดี๋ยวมี MV อ่า
โอ้นี่ข้อมือเวลายกล้อเนี่ยบอกเลยปั๊บปั๊บ
ต้องเรียงด้วยเพราะมันต้องมีฉากแบบปั๊บปั๊บปั๊บ
รถอะไรรถอะไรไหนบอกมาก่อน
โอ้ได้หมดเวฟก็ได้หรือว่าจะเป็นมีโอหรือจะเป็น KR ได้หมดได้หมด
เดี๋ยวไปฝึกเลยเดี๋ยวกลับบ้านไปฝึกเลย โอเคฮะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยสำหรับ EP หน้านะครับผมนากาโนะจะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมที่ไหนก็ติดตามได้สำหรับ EP นี้ครับม่อนคลองแพขอตัวลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ